นางเอกสาวดาวรุ่งถูกแฉพ่นควันบุหรี่ฉ่ำหมดกันภาพลักษณ์วัยใส กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์จีนกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดเซียงหานจื่อนางเอกสาวดาวรุ่งวัย 22 ปี จากซีรีส์จีนเรื่อง อาจารย์มารหวนภพ ถูกปาปารัสซี่จับภาพได้ขณะที่เธอกำลังเดินชิวสูบบุหรี่ที่ศาลหลี่ถุนกรุงปักกิ่ง และแน่นอนจากภาพลักษณ์ใสๆเป็นที่รักที่เอ็นดูของแฟนๆหลายคนที่ติดตามก็อดจะผิดหวังไม่ได้ ขณะเดียวกันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ยิ่งเป็นบุคคลสาธารณะ และทำพฤติกรรมแบบนี้ในที่สาธารณะ ยิ่งไม่สมควร ด้านชาวเน็ตแสดงความเห็นว่า สำหรับการสูบบุหรี่ที่จีนไม่ว่าจะชายหรือหญิง ถือเป็นเรื่องปกติวัยรุ่นเอ่ยผู้ใหญ่เอ่ยไม่เว้นแม้แต่คนในวงการ แต่คนในวงการจะต้องระวังตัวในที่สาธารณะมากขึ้น เราเลยไม่เคยเห็นดาราสูบบุหรี่ แต่ที่น่าตกใจคือผู้หญิงเป็นดาราก็สูบ สูบบุหรี่เป็นเรื่องส่วนตัวแต่สำหรับดาราที่ต้องประพฤติตัวดีๆ มีคุณธรรม ลดอบายมุข อยู่ในกรอบที่ดีงามก็ต้องระวังหน่อย หรือว่าจะไปเป็นนางร้ายแทน จะโดนแบนอีกหรือเปล่า